น้องชื่ออะไรเนี่ยน้องตัวเล็กเนี่ย ฮะ
น้อง
น้องตัวเล็กชื่ออะไร
น้อง
ชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องเหนือ
น้องเหนือ นะครับอืมน้องเหนือ สูงไหมครับ อ๋อน้องหนึ่งเหรอครับทำไมฟังเป็นเหนือวะ
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งคนที่หนึ่งใช่ไหม
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
อันนี้
น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง
อันนี้
อ๋อน้อง อ๋อน้องหนึ่ง
เมื่อกี้พูดผิดขอขอขอทีนึงน้องของน้องเหนือ ของน้องเหนือ
น้อง น้องหนึ่งเหนือน้องหนึ่งเหนือเดี๋ยว พอได้ยินชื่อน้องแล้วพี่เนอร์ทันทีเลยนี่ โอ้น้องน้องเหนือน้องเหนือเหรอน้องเหนือ สวัสดีน้องเหนือด้วยนะ น้องเหนือน้องเหนือนี่
เหนือ
เหนือนี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้
ทำไมหนูไม่รู้จักอายุตัวเองเหรอ หนูต้องหัน
น้องเหนือขวบ
น้องเหนืออะไรนะอยากบวช
สี่ขวบ
เฮ้ยกูอายุเท่าไหร่วะคนรอบข้างกูมีใครตอบให้ได้บ้างหนูอายุเท่าไหร่กันเนี่ยหนูหนูจำไม่ได้หนูอายุเท่าไหร่ โอเคครับ อืม น้องเหนือน่ารักมากเลยน้องเหนือรู้ไหมอ่ะเออถ้าติดที่ว่าแบบว่า พี่ พี่อยากให้น้องเหนือเกิดเร็วกว่านี้เออ ถ้าเกิดเร็วกว่านี้เราจะได้คบกันเลยนะเนี่ย
อายุเป็นเพียงแค่สายลมผ่านผ่านไป เธออย่าคิดมากได้ไหมความรักเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่เรื่องใด อยากให้รู้เด็กกว่าแล้วกัน
นะไม่ต้องกลัวนะน้องเหนือเออพี่รักเด็กนะครับอืม ไม่เชื่อใช่ปะล่ะอ่าไม่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อลองมามาคบกันไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> แซวเล่นแซวเล่น อะไรนะ
เหนือ
ก็เหนือไงพี่ก็พูดถูกแล้วไงก็เหนือก็เหนือไงพี่ไม่ได้เรียกน้องว่าอีสานพี่ไม่ได้เรียกน้องว่าเป็นคนใต้เนี่ย เออ พี่ไม่ได้เรียกน้องว่าเป็นภาคกลางนี่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ วิใส่แว่นเหมือนกันเลยอ่ะ มันไม่ใช่